สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า Badd9 คอร์ด Badd9 จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 2 1 2 ในสายที่ 5 1 2 3 4 5 ต่อไปนิ้วชี้กดช่องที่ 1 นะครับ ช่องที่ 1 ในสายที่ 4 1 2 3 4 แบบนี้ นะครับ ต่อไปนิ้วนางกดที่ช่องที่ 2 นะครับ ในสายที่ 2 1 2 ต่อไปนิ้วก้อยกดในช่องที่ 2 เช่นกัน 1 2 ในสายที่ 1 ปึ๊บ เราจะได้คอร์ด Badd9 นะครับ นี้ Badd9 นะครับ เล่นเฉพาะสายที่เรากดลงไป คือสายที่ 1 สายที่ 2 สายที่ 4 แล้วก็สายที่ 5 สาย 3 จะบอดนะครับ แบบนี้ไว้ เราดีดเป็นคอร์ด โอเค ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ